เก่งมากค่ะที่สุดนะ เออจริงนะทุกคน บางคนใส่เสื้อผ้าเรียบหรูดูดี เสื้อผ้าหน้าผม เรียบหรูดูดี แต่เขาอาจจะไม่ได้แบบ มานั่งเปิดเผยจริงใจก็ได้นะ เออแต่ความเนี้ยต้องต้องยกให้หนู แต่หนูเนี่ยเนี้ยบหน้าผม แล้วก็ ใจก็เนี้ยบด้วย ใช่ ครับ ใช่ใจด้วยความหนูเป็นคนที่เนี้ยบมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มึงมี <laughs> มีแวะมีแวะ ถ้ารุ่นนี้แพ้เตารีดเออใช่ถูก คำพูดมากมาย ใช่ เราต้องวัดกันที่เสื้อผ้าหรือเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เราใส่หรอก สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่สิ่งที่เชยชม ถูกต้องไหม เรามาตัวเปล่าเราก็ไปตัวเปล่าอยู่ดี ถูกต้องไหม ปรุงแล้วเนี่ย เข้าสู่ในรถพระธรรมก่อนแป๊บนึง ตื่นทำ อืมทุกคน ปงปงกันหน่อยเนาะ หนูว่า อย่าไปอะไรมากมายเลยชีวิตมันไม่ได้ซับซ้อนอะไร จะแข่งแย่งชิงดีกันไปทำไม สุดท้ายแล้วมันก็ไปแค่ตัว ปงแล้วครับทุกคนจริงๆ จริง นุ่นเน่คนตื่นบ่ายโอเค ไม่ได้คนตื่นทำ ใช่จริงนะใช่ถ้าจริงนะ ถ้าจริง ทุกวันนี้หนูไม่เคยซีเรียสเลยว่า อะไรมันจะแบบ คือสุดท้ายแล้วมันก็คือ สุดท้ายแล้วมันก็คือ เขาเรียกอะไรสุดท้ายมันก็คือเสื้อ เสื้อมีอะไรเสื้อก็มีแขนมีคอแบบเนี้ย กางเกงมีอะไรมีขาใส่ได้สองข้างเท่ากันเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้ มันไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่าอะไรอ่ะ ใช่ไหม รวยแค่ไหนก็ใส่เสื้อสองแขน <laughs> รวยแค่ไหน ชุดนอนก็ต้องรีดอยู่ดี ถ้าจะพูดได้บอกว่า ขอความช่วยเหลือ โอเค ทุกคนหนูปักครีมหน้าให้นะ เพราะว่าครีมหน้านี้ก็คือ <laughs> พาเข้าวัดแล้วหนึ่ง <laughs> เผื่อใครไม่ได้ตื่นแบบนั้นเฮ้ยคุณซันอะไรวะนะ บางทีอ่ะหนูเห็น บางทีอ่ะหนูจะ